สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโดยประมาณนะครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ อ่ะเป็นวันเปิดงานและก็วันหยุดงานของใครหลายๆคนที่มีเท่าแก่เนาะ <laughs> ที่มีเท่าแก่ ก็ได้หยุดเนาะผมเคยทำงาน อ่ามีเจ้านายเป็น อ่าคนนะครับ ลูกครึ่งไทยจีนนะครับ ช่วงนี้ก็ ถ้าสมัยตอนทำงานก็รับ โบนัสนะครับ รับอั่งเปาทุกคนนะครับผมก็ ดีใจครับตอนที่ทำงานกับ เท่าแก่เนาะแต่เท่าแก่ก็เสียไปนะครับ ก็เลยต้องออกมานะครับ ทำมาหากินอย่างอื่น <laughs> เอองานคงไม่ได้เห็นป้อมประนอมณ ตอนนี้ครับนะดวงชะตามันก็เลยต้องมา เป็นนักรบด่านเถื่อนแล้วกันนะครับเรื่องราวเยอะแยะนะครับกับชีวิตของผมนะครับ มีความสุข มีทั้งทุกข์มีอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ก็สู้ไป นะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้เนาะ อืมโอ้โหนะครับ อู้ เด็กแว้นเยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนเอ่อน่าจะไปแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ต่างระดับเดอะมอลล์บางแคนะครับมุ่งหน้าพระรามสองนะครับตอนนี้ใครที่ชมผมแล้วนะครับเห็นเด็กแว้นกำลังซิ่งกันไปอยู่บนถนนหลวงนะครับ ช่องทางด่วนเลยนะครับตอนนี้ไปเป็นแก๊งนะครับเป็นกลุ่มก้อนใหญ่มากทุกคนโปรดระมัดระวังนะครับอย่าไปชนน้องๆเขานะครับเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาลูกฉันเป็นคนดีประมาณนั้นนะ สวัสดีครับทุกคนเลยนะครับสามารถทักทายกันได้อย่าด่าผมนะครับใครที่ทน อ่า สำหรับ พี่ๆน้องๆเห็บหมานะครับ <laughs> บางทีทนไม่ไหวก็ต้องมาคอมเมนต์นะครับส่วนมากผมจะจัดการด้วยการบล็อกนะครับมีแค่นี้นะครับ อ่าอย่างผมเกริ่นไว้ก็วิวัฒนาการโจรสุดล้ำ ที่มีเครื่องแบบและอาวุธอยู่ในมือประชาชนต้องทำยังไงนะครับ ยกกล้องขึ้นมาครับนะครับยกกล้องขึ้นมาทุกวันนี้นะครับคุณจะได้เห็นปรากฏการณ์ข่าวต่างๆเกี่ยวกับ อ่าองค์กรหนึ่ง <laughs> นะครับเออไม่อยากไม่ไม่อยากจะใช้คำว่า ตำรวจนะครับนะอืมองค์กรหนึ่งพี่ๆตำรวจก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพี่ๆตำรวจที่เข้ามาชมผม ทั้งเอาดีแล้วกันนะครับคนไม่ดีมันก็ยังไงเราทำดีแค่ไหนมันก็บอกว่าเราชั่วนะครับนะ เออทำดีแค่ไหนหรือยังไงมันก็ในรูปแบบของเขานะครับนี่แหละครับ คือโจรสุดล้ำนะครับทำไมผมต้องว่าโจรสุดล้ำ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ทุกวันจะมี จะมีเรื่องราวเฉาๆทุกวันเลยนะครับ นี่ครับประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนานะครับ ยังไม่ได้พัฒนามันก็เลยเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น คุณลองตัดไปทางเมืองจีนบ้างนะครับ ญี่ปุ่น อเมริกาหรือประเทศที่เขาเจริญน่ะถามว่า ข้าราชการมีการทุจริตเหมือนบ้านเราไหมครับ คุณลองคิดเอานะครับว่าบ้านเราทำไมมันทุจริตนะครับทำไมไม่มีการ แก้ไขเรื่องราวต่างๆแบบนี้นะครับประชาชนก็เลยเกิดความเดือดร้อนทั้งชาวต่างชาติมาทำธุรกิจอยู่ในไทย นะครับโดนรีดไถเห็นไหมโดนรีดไถไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าบ้างนะครับ รีด จับ หลายอย่างนักธุรกิจนะครับทุกคนเห็น บ้านเราเนี่ยก็คือประชาชนคนไทยบ้านเราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับชาวเมียนมาชาวต่างชาติเนี่ยโดนกระทำแบบนี้ นะครับ ไม่ได้มีการแก้ไขนะครับเงียบกริบกันหมดนะครับน่าสงสารคนไทยเวลาเกิดเรื่องเกี่ยวกับการรีดไถนะครับตรวจฉี่ไม่ผ่านนะครับ เป็นการไปต่อรองแล้วก็นำนะครับเงินมาบางทีไอ้พวกโจรพวกนี้นะครับมันจะมีวิธีการนะครับนะ คือทำมันทำวิวัฒ วิวัฒนาการมันเนี่ยสุดล้ำสุดล้ำคืออะไรครับ กลุ่มหนึ่งที่ตั้งเพจขึ้นมานะครับตั้งเพจขึ้นมา เพื่อจะนะครับปกป้องพวกโจรในเครื่องแบบด้วยกันนะครับวิธีต่างๆมันก็ประชาสัมพันธ์โจรคุณเคยเห็นไหมตั้งเพจขึ้นมาประชาสัมพันธ์ให้ระมัดระวังในการปล้นนะครับ มันมีข้อบทกฎหมายแล้วก็คำมันจะใช้เลี่ยงแต่ ด้วยสามัญชนของเราเนี่ยเราเห็นเรารู้เลยว่ามึงเป็นโจรนะครับตั้งเพจขึ้นมาเป็นโจรนะครับเพื่อปกป้องโจรด้วยกันบางทีมันประชาสัมพันธ์พวกโจรนะครับ ประชาสัมพันธ์พ่อแม่มันมาเป็นโจรแน่นอนครับเพราะว่า วงตระกูลมันเป็นโจรหมดนะครับอันนี้เราว่าไม่ได้ทุกคนก็เห็นอยู่ในโลกโซเชียลต่างๆนะครับมันจะประชาสัมพันธ์ตั้งกลุ่มขึ้นมาใช้นะครับ ใช้คำว่าตำรวจนำหน้านะครับเข้ามาตั้งแก๊งนี่แหละครับวิวัฒนาการโจรทุกวันเนี่ยมันมันเข้ามาแทรกซึมอยู่ในองค์กรนี้แล้วนะครับผมก็อยากฝากนะครับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีและก็คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับท่านผบ.ตร.ด้วยนะครับดูแลเรื่องนี้หน่อยนะครับเพราะว่าโจรเนี่ยมันล้ำสมัยนะครับเปิดเพจขึ้นมาแล้วก็ข่าวสาร กระจายข่าวกันให้ระมัดระวังแทนที่จริงมึงจะไปจับเขานะครับนะ จับจับยังไงครับ ในเมื่อรู้นะครับไอ้พวกที่มันหานะครับใช้เครื่องแบบข้าราชการเนี่ย ใช้อาวุธปืน ใช้ภาษีของประชาชนเนี่ยไปตั้งด่านเพื่อจะรีดไถเนี่ย นะครับเก็บสวยเก็บอะไร น้องๆพี่ๆรถบรรทุกนะครับคุณจะได้เห็นนะครับปรากฏการณ์ที่เขาซ่อนกล้องอะไรไว้นะครับ เขาจะซ่อนกล้องไว้ตำรวจนะครับที่เรียกรับเงินหรือตั้งด่านเพื่อจะตั้งรีดไถนะครับพวกรถ คนขับรถบรรทุกต่างๆนะครับที่อยู่ต่างจังหวัด มันก็ประชาสัมพันธ์ไง นะครับมันก็ประชาสัมพันธ์อยู่ในเพจ ระวังไว้นะเออแทนที่มันทำไมมันไม่ไปบอกผู้บังคับบัญชาบอกท่านผบตรบอกจเรหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้ไปตรวจสอบเรื่องนี้หรือล่อซื้อ นะครับ คุณเคยเห็นตำรวจล่อซื้อกันไหม เนี่ยตอนนี้ผมอยู่บนทางหลวง แต่ดีๆหน่อยทุกวันนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเขาเรียกรับเงินนะเขาคิดเอาเองแล้วกันสมัยก่อนนะครับเนี่ยผมอยู่บริเวณตรงถนนกาญจนาภิเษกเนี่ย นะครับช่วงเนี้ยจะหัวมุดเข้าไปคุณรู้นะครับว่าหัวมุดเข้าไปทำไมทุกคนรู้หมดยกเว้นนายมันนะครับแต่ถามว่าผมเชื่อไหมว่านายมันรู้ไหม ในความคิดของผมรู้ครับแต่มันส่งนายไง อืมเขารู้หมดนะครับ คือ ผมสามารถที่จะคิดได้ว่าเฮ้ยมันส่งส่งนายหรือเปล่าไม่งั้นมันไม่ทำหรอกครับ ข้าราชการนะครับข้าราชการที่เป็นอ่าล่าสุดโยธาที่โดนล่อซื้อเห็นไหมถามว่าตำรวจทำไมไม่มีใครล่อซื้อมันเพราะเหตุใดครับ นี่แหละครับมันล้ำไง วิวัฒนาการของโจรนะครับทุกวันเนี่ยมันล้ำมันมีการเคลียร์กันทำเป็นการขบวนการนะครับโดยไม่มีใครที่จะปราบปรามเลยนะครับ รัฐบาล ถามว่าคุณทำอะไรบ้างนะครับเอาไปคิดเอาเองแล้วกันไม่อยาก จะพูดถึงลึกเกี่ยวกับการเมืองนะครับแต่เราอยู่กับ นะครับระบบแบบนี้นะครับเราไม่พูดไม่ได้นะครับ เพราะเราเห็นข่าวทุกวันนะครับเราเสพข่าวทุกวันทุกคนก็ต้องนะครับเป็นคนไทยก็ต้องเสพข่าวนะครับไม่ใช่ว่าไปนั่งอยู่เวลาเจอเจ้าหน้าที่ ที่มันนอกรีดนอกแถวไปนะครับเข้าไปในบ้านทำอะไรก็ไม่เป็นกลัวเข้าไปหมดบางทีมันอยากจะไปตรวจค้นอะไรก็ไปตรวจ ไม่มีหมายแบบอีกหลังหนึ่งมึงก็ไปค้นอีกหลังหนึ่งนะครับมันไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่มันก็ทำแต่ประชาชนนะครับไม่สามารถปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้เพราะอะไรครับ ไม่ติดตามข่าวสารไง ไม่ติดตามนักรบด่านเถื่อน ไม่ติดตามข่าวสารต่างๆพอเกิดเรื่องราวขึ้นมาก็ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองไม่ได้โจรทุกวันเนี่ยมันล้ำสมัยนะครับผมบอกให้นะครับมันล้ำสมัย เออเราก็ต้องพัฒนาเหมือนกันนะครับ วิวัฒนาการของประชาชนก็ต้องมีนะครับเพิ่มประสิทธิภาพเราติดกล้องวงจรครับอืมแล้วก็ติดตามนักรบด่านเถื่อนนี่คือสำคัญเลยนะครับ ติดตามพ่อใหญ่กินไกลใจห่อ <laughs> เออแจ็คแซ่ล้อหลายๆคนนะครับ ที่เป็นนักรบด่านเถื่อนเนี่ยติดตามไว้นะครับแล้วก็พี่บอสทนายบอส อืมอันนี้แล้วก็มีพี่ธนาโนนท์แบบนี้ความรู้ต่างๆนะครับทุกคนได้ไปใช้แน่นอนเป็นคนไทยต้องรู้กฎหมายนะครับเวลาไปอยู่ในที่สูงเนาะ คุณเป็นคนไทยคุณต้องรู้กฎหมายนะเห็นไหม พอเรารู้เยอะมึงหัวหมอเออรังแก รังแกตำรวจ หาเรื่อง พอเรารู้นะครับพอเรารู้พอเราถามมันก็หาว่าเราเนี่ยหัวหมอ เราไม่ได้หัวหมอนะครับ คนไทยต้องรู้กฎหมาย นะครับรู้จักสิทธิ์ของตัวเองพอเขาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองมึงก็ว่าหาว่าเขาลนดังรังแกไง นี่ไง วิวัฒนาการมันเนี่ยแบบโอ้โหแบบโคตรล้ำอ่ะ <laughs> ทุกวันนี้นะครับ เออมีทุกอย่างครับ โพสอะไรไป อีกฝ่ายหนึ่ง ก็จ้องนะครับนะ เพจที่เป็นเพจโจรในเครื่องแบบสร้างขึ้นมาเพื่อจะดิสเครดิตของนักรบด่านเถื่อนนะดิสเครดิตทุกคนดิสเครดิตทนายนะครับดิสเครดิตทนายคนดีๆเขารู้หมดนะครับยกเว้นคนชั่วนะครับที่อยู่ในเพจ ผมรู้เลยว่าเพจอะไรนะครับเพจอะไรแม้กระทั่งการเอ่ออะไรอ่ะผมเห็น อี เพจ อีซอขยี้ข่าวอย่างนี้นะครับว่าเพจไหนที่ผู้คนติดตามน่าสนใจน่าอะไรบ้างนะโอ้โหนะครับมีเพจที่ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เข้าไปติดอันดับอะไรประมาณนั้นมึงไม่รู้ว่ามันไอเพจอีเพจหนึ่งหรือองค์กรไหนก็ไม่รู้ออกข่าวมานะโคตรขำนะครับนะ เออ ทุกคนนะครับมันอยู่กับวิวัฒนาการของพวกโจรในเครื่องแบบเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับพวกเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมันสนใจไหมคุณก็ลองคิดเอาเองแล้วกันมีเพจโจรแบบนี้ขึ้นมามันมีด้วยเหรอครับมีประเทศไหนที่เขาเป็นแบบบ้านเราบ้างนะครับแทนที่จะมาให้ความรู้มึงตั้งเพจขึ้นมาบอกว่าตัวเองพวกมึงอ่ะเป็นตำรวจนะครับควรทำมันยังไงครับ คุณสังเกตดูตำรวจดีๆนะครับท่านผู้ชม สังเกตดูดีๆว่าเขาทำไงเขาทำเพจขึ้นมาอย่างดาบต้น เขาหินซ้อนบ้างนะครับแล้วก็ท่านสารวัตรนาวิน อีสานบ่อเจ้า แล้วก็ดาบนัดอย่างนี้ของทางสุพรรณบุรีอันนี้ผมก็ต้องให้พูดถึงเขานะครับเพราะเขาเป็นตำรวจน้ำดีนะครับหลายๆท่านที่นะครับไป ไปทำช่องของตัวเองนะครับ เอาเอากฎหมายที่ตัวเองเรียนรู้มามาปรับใช้ใช้ทุกวันเนี่ยนี่ครับตำรวจน้ำดีเขาทำกันนะครับเขาทำกัน ถามว่าเป็นขบวนการแต่เป็นขบวนการที่ดีนะครับต่างจากไอ้พวกเนี้ย ระมัดระวังตำรวจระมัดระวังนักรบด่านเถื่อน คือเตือนโจรด้วยกันนะนะ เฮ้ยคุณมาถึงจุดนี้ได้ยังไงผมยังบอกว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงไอ้พวกโจรพวกเนี้ย วันๆมันไม่ต้องคิดอะไรมันคิดหาว่า พวกตัวเองเนี่ยจะโดนคดีไหม คุณเคยเห็นไหมไอ้พวกนี้เวลาโดนคดีนะครับ พวกโจรในเครื่องแบบมันโดนคดีโดนไล่ออกจากข้าราชการคุณเคยเห็นมันไปมอบกระเช้าให้กันไหม คุณเห็นมันจ้างทนายไปให้กันไหม คุณเห็นไหมครับ ไม่เห็นนะครับมันไปพูดที่อื่นไม่ได้เพราะมันแสดงความชั่วร้ายเนี่ย มันแสดงที่อื่นไม่ได้มันเลยไปแสดงคือคนมัน ผมเข้าใจโจรนะความเป็นโจรน่ะมันอยากจะพูดคุยกันนะไม่รู้มันจะไปพูดคุยกันทางไหนมันก็อาศัยช่องว่างของเพจไอ้พวกอวตารพวกเนี้ยนะครับมึงถามว่ามันเคยไลฟ์สดไหมครับวันๆมันไม่ต้องทำอะไร คนดีๆเขาไม่เขารู้กันหมดนะครับ มันก็ไปคุยกันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไอ้พวก ทนายสายโจรเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ เข้าไปอยู่ด้วยเพราะอะไรถามว่าพวกตำรวจพวกนี้มันรู้ไหมว่าทนายที่เข้าไปไปแบบ ไปไปกวกเกลือกับพวกมันเนี่ย เป็นเป็นทนายดีไหม ในแวดวง พวกที่โจรด้วยกันมันบอกว่าไอ้นี่มึงเป็น มึงก็เป็นโจรเหมือนกันกับพวกกูนี่แหละเขารู้ว่ามันน่ะ เป็นคนชั่วแน่นอนเพราะคนดีๆมันไม่ไปอยู่ไง คนดีๆเขาสร้างเพจขึ้นมาเขาให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับเขาให้ความรู้ทางกฎหมายให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยได้รับรู้ข่าวสารต่างๆนะครับรู้เท่าทันโจร นะครับปกป้องไม่ใช่แบบมึงไปปกป้องพวกโจรในเครื่องแบบ ระมัดระวังประชาชน เจอกล้องอะไรกูไม่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแต่กูจะให้ตำรวจพวกที่มันนอกรีตเนี่ย ปกป้องตัวเองนะครับอยู่ให้มันเป็น เอ่ออะไรประมาณเนี้ย นี่แหละครับวิวัฒนาการทุกวันเนี่ย คุณเข้าไปดูได้นะครับ แล้วอาศัยว่าตัวเองใช้คำว่าตำรวจนำหน้าด้วยนะครับน่าละอายมากนะครับประเทศไทยนะครับ เรามาถึงจุดนี้ พวกเราต้องระมัดระวังนะครับ อืม ระมัดระวังมันมาติดตามผมมาดูไลฟ์ผมเนี่ยมันก็ไม่ถูกใจหรอกครับนะผมโพสอะไรไปนะครับ อาจจะไปกระแทกหัวจิตหัวใจมันนะครับนะ เออกระแทกหัวจิตหัวใจมันมันก็มาคอมเมนต์นะครับไม่เป็นไรนะครับมึงอยู่ได้ เฉพาะที่ว่า จบไลฟ์สดเสร็จหรือคลิปต่างๆที่มาคอมเมนต์กวนตีน ผมก็บล็อกนะครับนะ มีแค่นั้นนะครับเราไม่รู้จักกัน และเราผมก็ไม่ไปต่อ ไปไปเถียงอะไรนะครับอันไหนที่ดำเนินคดีได้ผมก็ดำเนินคดีอันไหนที่ดำเนินคดีไม่ได้ นะครับผมก็ตีถีบลงถังขยะมันมีแค่นี้นะครับอันไหนดำเนินคดีได้มาด่าผมมาด้อยค่าผมผมก็แคปเลข ยู อาร์ แอล แคป การใช้ชีวิตของมันไว้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมก็ ดำเนินไปแต่ละคนแต่ละคนนะครับถ้าผมว่างนะเออถ้าไม่ว่างก็มึงก็โชคดีไปมันมีแค่นี้ครับ เออไม่ต้องมาร้องขอชีวิตคนอย่างผมนะครับถ้าผมฟ้องใครไม่มีทางครับที่จะไม่ไกล่เกลี่ยผมนะครับ ไกล่เกลี่ยได้มึงก็คิดเอาเองแล้วกัน เออสิ่งที่ตามมามันคืออะไรมันมีแค่นั้นแหละนะครับ สวัสดีพี่สมพรครับสวัสดีพี่บรรเจิดนะครับสวัสดีทุกคนเลยที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ เป็นจังไดเนาะสกลนครหนาวบ่ เราต้องปรับนะครับเกี่ยวกับ วิวัฒนาการของโจรในเครื่องแบบโจรในยุค ห้าจี นะครับมันก็พัฒนาเหมือนกัน มันก็ประชาสัมพันธ์ผ่านนะครับทางโลกโซเชียลพวกเรานะครับนักรบด่านเถื่อนเราจิตอาสาเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะครับในเมื่อพวกมึงชอบตั้งด่านรีดไถใช่ไหมตั้งด่านตรวจนะครับหาสารเสพติดในร่างกายของ พี่น้องประชาชนที่ป่วยนะครับบางคนป่วยไม่รู้ตัว นะครับป่วยไม่รู้ตัวเห็นเขาเสพยาก็เสพก็ไปกลายเป็นคนป่วยนะครับเพราะคนติดยามันเป็นคนป่วยไงนะครับบางคน จากเป็นคนป่วยนะครับไอ้พวกนี้ตั้งด่านมาก็หานะครับหาเศษหาเลยถามว่า นายรู้ไหมนี่แหละครับผมบอกเลยว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขนะครับกฎหมายเรื่องนี้คือ ผมบอกเลยนะครับถ้าวันไหนนะครับมีกฎหมายมีการล่อซื้อกับพวกระยำพวกนี้ได้นะครับประเทศไทยเจริญนะครับข้าราชการที่นอกรีดนอกแถวแบบเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้น ตั้งด่านนะครับก็ต้องถูกต้อง บางที่นะครับใช้อาสาเพื่อจะมารีดไถเพื่อจะมาเจรจานะครับเจรจาผมถามหน่อยว่าทำไมต้องมีนะครับอาสาดีก็มีนะอันนี้ผมไม่ได้เหมารวมแล้วกันนะครับไม่ต้องมาดราม่านะครับอาสาดีเขาก็มีนะครับแต่อาสาที่เป็นมือเป็นเท้าให้พวก โจรนะครับในเครื่องแบบเนี่ยทำมาหากินเนี่ยก็มีนะครับก็มีเหมือนกันเออ ข่าวมีเยอะนะครับผมบอกเลยไม่ใช่เรื่อง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเรื่องนี้ ใช้กองกำลังอาสาขึ้นมาเพื่อจะเจรจานะครับพาเขาไปกดเงินบ้างเจรจาต่อรองกันบ้างนี่แหละครับ ถ้ากำลังไม่พอผมบอกว่ายกเลิกเถอะนะครับอาสาอย่างแถวสมุทรปราการยกเลิกให้หมดนะครับมึงไม่พร้อมมึงก็ไม่ต้องมาตั้งนะครับ ถ้ามันไม่มีมึงก็ต้องร้องขอไปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้เขามา ถามว่าประชาชนสงสัยไหมทำไมมึงต้องมีอาสา บางคนอาสานะครับเขาไม่ได้ร่ำเรียนมาร่ำเรียนมานะกระจอกนะผมบอกเลยนะครับร่ำเรียนมาแค่นั้นแต่เวลาบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนน่ะถามว่าไอ้พวกนี้มันทำยังไงครับ มันเบ่งไง มันเบ่งไง มาไม่ดีวันดีคืนดีนะครับมันใช้เท้าถีบเลย เกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนยุทธวิธีการจับกุมก็แหวกแนวนะครับ ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บบ้าง ถามว่าใครรับผิดชอบครับ มันยังไม่รู้เลยนะครับพวกนี้ เพราะอะไรครับมันต้องการทำมาหาแดกนะครับสร้างรายได้ให้มัน ถ้าต่อรองได้สมมติว่าได้สองหมื่นสามหมื่นถามว่ามันได้ไหมเสียตังกับไอ้พวกนี้ไอ้โจรในเครื่องแบบเนี่ย ได้ครับมันทำไมมันจะไม่ได้ นี่ไงวิวัฒนาการไง มันพัฒนาถึงขั้นเนี้ยประชาชนต้องทำยังไงครับยกกล้องขึ้นมานะครับบันทึกภาพบันทึกเสียงต่างๆนะครับในจุดนั้น ป้องกันตัวเองไว้เป็นเบื้องต้นนะครับมันระบาดหนักขนาดนี้ทุกคน ไม่ต้องไปหวังพาพึ่งพากับ นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับมันหูตาบอดนะครับพวกนี้ บอกเลยมันหูตาบอดหมดนะครับมันเอาเงินนะครับพวกโจรในเครื่องแบบมันก็ส่งเงินให้มัน เออไม่รู้ว่าใครอ่ะ ไม่งั้นมันทำไม่ได้หรอกครับ ไปต่างจังหวัดคุณลองคิดดูว่าเนี่ยเวลาเนี่ยมันตั้งขึ้นมามันตั้งตั้งเพื่ออะไรทุกคนรู้หมดนะครับนี่แหละครับมันไม่พัฒนาบ้านเรา พวกเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกัน มันจะบอกว่าเออป่วนนั่นมันเป็นวิวัฒนาการ พัฒนาของมันเองนะครับพวกเรารู้กันอยู่แล้วว่า พวกโจรในเครื่องแบบเนี่ยมันมันไม่รู้จะยังไงมันจะมาให้ข้อมูลมาไลฟ์สด จะไปท้าดีเบตมันก็ไม่กล้าเพราะกฎหมายประชาชนสามารถทำได้นะครับ มันก็ไม่กล้าเห็นไหมออกข่าวดังๆคนดังๆกันทั้งหลายถามว่ามันกล้าดีเบตกับป๋าเกรียงไกรไหมกล้าดีเบตนักรบด่านเถื่อนไหมมันไม่กล้าคุณลองสังเกตดูดีครับแต่ปากแจ๋วปากเก่ง เป็นระดับนายพลนายพันแต่ปากส้นตีนนะครับนะ ไม่กล้านะครับ เพราะอะไรครับ ถ้างัดใส่กันมันก็เหมือนเราไปอยู่ที่ศาลเวลาเบิกความหรืออะไรอะนะ เออมันก็ต้องเอาข้อเท็จจริงนะครับแล้วอ้างอิงด้วยข้อกฎหมายอะไรต่างๆเข้าไปแต่พวกนี้มันรู้ไง เกิดรายการดังไปท้าดีเบต หน้าแตกหน้าหงายขึ้นไปเขาให้เอกสารดูเขาให้คลิปต่างๆดูนะครับมึงก็ต้องรับมือกับนักรบด่านเถื่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะความเป็นจริงไงแต่ความที่ไม่เป็นจริงมันบิดเบี้ยวไม่ได้ไงประชาชนคนทั้งประเทศถ้าได้รับชมนะ ถามว่ามึงขายหน้าไหมล่ะมึงขายหน้ามันก็ไม่กล้าไงไม่งั้นมันท้าแล้วนะครับมันรู้จักพิธีกรดังๆเยอะแยะทำไมมันไม่กล้า นี่ไงคุณลองคิดเอานะครับมันรู้จักพิธีกรดังๆรายการดังๆเยอะแยะมากมายนะครับที่ออกไอ้พวกปากเก่งๆอ่ะทำไมไม่กล้านี่เลยครับ ก็เรื่องนี้ไง มันจะกล้าได้ไงมันกลัวขายหน้านะครับ กลัวขายหน้ามันจะมันกล้ามามันก็เหมือนฆ่าตัวเองนะครับ มันก็ไม่มา นี่ไง ไอ้พวกนี้มันก็สนับสนุนโจรเหมือนกันนะครับ มันคิดว่าเออสายเลือดมันเป็น มันโกหกตัวเองไง บางคนโกหกสายเลือดกูเป็นสายเลือดตำรวจนะ มึงสายเลือดโจร ในสายตาของผมเห็น มันโกหกตัวเองว่า กูสายเลือดตำรวจนะ แต่ถามว่าประชาชนเนี่ยเขามองเห็นว่ามึงสายเลือดอะไรมึงสายเลือดโจร อ่ามึงสายเลือดโจรมึงอย่าหลงตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปโกหกตัวเอง เออ โกหก โกหกใครได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้เพราะมึงเป็นโจร อืม ก็คิดเอาแล้วกันนะครับเนี่ยทุกวันเนี่ยมันรีดไถกันเนี่ย ทุกรูปแบบครับทุกวันเนี่ย สังคม อุดมไปด้วยด่าน ด้วย ข้ออะไรครับทุกคนมันเยอะแยะนะครับทุกคนเจอประสบการณ์มาเนี่ย เอฟ ซี เข้ามาบอก อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมเชื่อไม่ต้องไม่ต้องอธิบายครับผมเชื่อ ผมเชื่อหมดนะครับที่พี่น้องบอกมาแต่สิ่งที่ ทำอะไรกับพวกนี้ได้ก็คือหนึ่งนะครับ อ่าพวกหิวแสงอันนี้ถูกต้องครับพวกหิวแสง คือ อันนี้ถูกต้องเลยพี่สมพรนะครับ อ่าเก็บ เก็บพริก แผ่นดินหนีอ่ะ อ่าก็ตามนั้นนะครับนี่แหละครับผมก็ว่างๆก็มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะ อ่า เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าเนาะ สวัสดีครับ